ข้าวตี้กิ๋นกั๋นปลูกกั๋น จาวนาเนี่ยใจ๊สารเคมีเยอะมาก
ดูแลมันอะ
นะครับ ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มในเฟซบุ๊กหลายกลุ่ม จาวนาคำถามแรกเลย จะปลูกข้าว จะฉีดยาฆ่าหญ้าบ่าหยัง จะใจ๊ยาคุมหญ้าบ่าหยัง เจอแมลงจะใจ๊ยาตั้งจะนี่ คือมันทำให้เห็นว่า เอ๊ะ ข้าวตี้เฮากิ๋นกั๋นทุกมื้อเนี่ย นะ เพราะว่าเขา คือข้าวสามมื้อต่อวันเนี่ย มันมีแต่สารเคมี มีแต่ทั้งนั้น ก็แล้วมันความปลอดภัยมีหยังขึ้นมาอี้เนี่ย ผมก็เลยมีความตั้งใจ๋ ทุกวันนี้ก็คือสู้อยู่กับความตั้งใจ๋ตั๋วเก่า โดนหอยโดนปูขบเนี่ยนะ ก็เก็บหอยเก็บปูเหมือนผีบ้านะครับ จาวนาแถวนั้นจะเห็นว่าผมเป๋นผีบ้า จะลงนาผมนี่นะ จะขออนุญาตนะ ทุกคนเห็นว่าผมแบบหวงนาอย่างเงี้ยนะครับ จะขออนุญาต ลุงอ้ายขอลงนาจิ้มพริกกับผักบุ้ง อย่างเงี้ย ทุกคนจะขออนุญาตผม เพราะว่าผมตั้งใจ๋ทำเนี่ยนะครับ เพราะเหตุผลนี้ แล้วมันพิสูจน์ได้ตั๋วกับตั๋วเก่าว่า ก๋านปลูกข้าวอินทรีย์ ก๋านบ่ใจ๊ยาใจ๊ปุ๋ยเคมีเนี่ย มันทำหื้อข้าวมีคุณภาพนะครับ มีคุณภาพจริงๆ แม่ผม คนแรกเลยตี้บอกว่าบ่ดียะนา เพราะมันอิด แกก็บอกว่า แต่ทุกวันเนี่ยแกสนับสนุน แล้วมีอยู่ปี๋นึ่งผมน้ำท่วมแล้วข้าวบ่ปอกิ๋น แล้วผมสลิดเอาข้าวไปขายหื้อลูกค้า แม่มีข้าวกิ๋น ไปซื้อข้าวกิ๋น แม่กิ๋นบอกกิ๋นข้าวอย่างก็บ่ลำ ยื่นคำขาดเลย ปี๋ต่อมาบอก ห้ามเอาข้าวไปขายหื้อคนอื่น นอกจากจะเหลือกิ๋น แม่คือแม่ก็พิสูจน์ได้กับตั๋วเก่าว่า ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไงครับ กิ๋นข้าวตี้ไหนบ่ลำอะ อู้ง่ายๆ อะเนาะ ผมก็เลยตั้ง ทุกวันนี้ก็ทำอยู่ สู้รบกับอุดมการณ์ ผมใจ๊คำว่าอุดมการณ์ สิ่งตี้ผมคิดอย่างนึ่งคือว่า อายุเฮามาต๋อนเนี้ย ทุกคนก็คือ 53 54 อย่างผมเนี่ย
โอ้ย แก่มากเลยอะ
คือ นั่นแหละ ทุกคนเนี่ยผ่าน
แก่มากเลย
มันทำให้คิดอย่างนึ่งว่า เอ๊ะ เฮาก็ผ่านมาทั้งดีบ่ดีเลวร้ายอย่างมาแล้ว เฮาจะทำอย่างสักอย่างนึ่งตี้ว่า สร้างคุณค่าหื้อกับตั๋วเก่า หื้อกับสังคมอย่างเงี้ยครับ นะ ผมก็เลยว่า เออ ทำต๋ามอุดมการณ์ตั๋วเก่า ใผจะว่าบ้า ใผจะว่าของเล่นคนรวยหรืออย่างก็แล้วแต่ ผมบ่สนใจ๋เลย ผมเรียกว่าผมมีความตั้งใจ๋ตี้จะทำแล้วมันพิสูจน์ตั๋วเก่ามันได้เลยนะครับ ว่า ในเชิงตรรกะที่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ข้าวที่ผมเอามาปลูกในรุ่นแรกๆเนี่ย มันแบบกินบะล้ำเลยนะผมซื้อข้าวเจื้อมาจากเพื่อนซึ่งเป็นอาจารย์ม.ราชภัฏ แกก็บอกว่าแกบ่ใจยาบ่ใจปุ๋ยเคมีแต่ข้าวแบบกินบะล้ำแต่ผมก็ปลูกมารุ่นที่สี่ ข้าวเกิดความเปลี่ยนแปลง ด้วยตัวมันเองผมไม่ได้ทำอย่างเลย เปลี่ยนแปลงด้วยตัวมันเองคือข้าวมันหนุ่มขึ้นแล้วมันมีกลิ่นหอมขึ้นมาหลังจากที่มันแบบนี้ นี่คือลักษณะเฉพาะพันธุ์มันโดดขึ้นมา มันพุ่งขึ้นมาเอง
เนียมเอก
อ่า ใช่ครับอย่างน้อยสามรุ่นอืม
หนุ่ม
อ่า
เขตสามก็ซ้อนง่าย
ครับโอเค
จะปิดก่อนเพราะว่า
อ๋อได้
สบาย
อ่า น้องนิวมารอเหรอ
พอดี พอดีแฟนรออยู่ตีล้านว่าบิ๊กซีจะปิดเดี๋ยวขออนุญาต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 
โอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับ อ่าครับครับ ครับ
ลุงคุยก่อนลุงคุยก่อน
ขอเดี๋ยวเดี๋ยว
อานมนมนม
รับสายก่อนรับสายก่อน
โอเคโอเคโอเคจ้าจ้า